สวัสดีครับ กิตติครับผมบน YouTube Channel กิตติ คนคำนวณ TV นะครับ คลิปนี้ มาแบ่งปันแนวทางประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผม ก็จะมา ไลฟ์สด แบ่งปันกันสดๆเลยนะครับนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืม และก็อย่าลืมกดแชร์ ทุกโพสต์ของกิตติด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการหาข้อมูล มาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปนะครับผม ใครที่ติดตาม อยู่แล้วนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยของผมเนี่ย จะมีเลขคาดการณ์ทั้งหมด6ตัวนะครับ จะมีเลขคาดการณ์ทั้งหมด6ตัว 5 4 0 3 6 7นะครับ นี่คือเลขคาดการณ์ว่าจะติดเด่น ออกตัวไว้ก่อนนะ เลขมีทั้งหมด10ตัวนะครับผมยกมา6ตัว <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนแซว ทำไมไม่ยกมาตั้ง10ตัวเลยล่ะกิตตินะครับนะ แต่ก็จะมีตัวเด่นตัวรองนะครับ วิ่งบนนะครับผมวาง4กับ5นะครับ5กับ4เนาะ ส่วนวิ่งล่างนี่วาง0กับ3นะครับ ส่วนเลข6กับเลข7เนี่ย จะเอาไว้เป็นตัวกันนะครับ งวดที่แล้วนี่ตัวกันก็เข้านะผมวางตัวกันเป็น61นะครับมันออกวางตัวกัน16เนาะ มันออก61ล่างนะครับ แล้วก็เข้าเน้นๆด้วยนะสำหรับ2ตัวบนงวดที่แล้ว96เนาะผมวาง69มันออก96นั่นแหละ จริงๆ ถ้าจะคุยก็แตก3ตัวแหละมันออก696เนาะงวดวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมา บนนะครับ5กับ4นะครับ ที่วงกลมครอบไว้ก็คือเด่น4นะครับรอง5นะครับ วิ่งล่างนะครับ0กับ3เด่น0รอง3นะครับ เด่น0ส่วน2ตัวกับ3ตัวเน้นๆ2ตัวกับ3ตัวเน้นๆนะครับ ก็ เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ45กับ03ครับ นี่คือเน้นสุดๆแล้วนะ ถ้าใครอยาก ถ้าท่านใดสงสัยว่าเน้นแบบไหนตัวไหนบนตัวไหนล่างก็เอาตามตัววิ่งเลยนะครับ45บน03ล่างนะครับนี่คือ2ตัวเน้นสุดๆแต่2ตัวเน้นๆเนี่ยผมจะวาง6ชุดนะครับอันนี้คือเน้นสุดๆเน้นยังไง อีก4ชุดนะครับก็จะเป็น40นะครับ50นะ35แล้วก็34 1 2 3 4 5 6นี่ตามนี้ครับ4 5 3 0 4 0 5 0 3 5 3 4นะครับ ก็จะวินกันกลับไปกลับมานี่แหละ เลข4ตัว จริงๆแล้วเลข4ตัวเนี่ยนะครับ5 4 0 3วินเป็นเลขชุด2ตัวได้ทั้งหมด16ชุดนะครับ กลับไปกลับมารวมทั้งเลขเบิ้ลด้วยนะ ตามนี้ แต่ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้พอแค่นี้บางท่านก็ว่าเยอะแล้วชุด ส่วน3ตัวบนนะครับ ผมก็จะวาง6ชุดเช่นเดียวกัน0 4 5 3 4 5นี่5 0 3 4 0 3นะครับนี่คือ4ชุด จากเลข4ตัวนะ จริงๆแล้วเลข4ตัวก็ วินเป็นเลขชุด3ตัวกลับไปกลับมาแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามก็ได้4ชุดนี่แหละครับ อีก2ชุดก็จะเป็น6 4 5แล้วก็7 4 5นะครับ เยอะไหม ไม่เยอะนะ6ชุดเนี่ย ผมไม่ นิยมนะครับไม่นิยม วินเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนาะแต่ถ้าใคร ชื่นชอบหรือ ชอบในเลข4ตัวหรือ6ตัวเนี่ยนะครับ นำไปวินเป็นเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามได้เพิ่มเติมนะครับผม เลขมีทั้งหมด6ตัวนะครับ ก็มีเลข7กับเลข6เนาะ ที่เอาไว้เป็นตัวกันนะครับงวดที่แล้วตัวกันก็มานะเนาะเลข1นะครับ ตัวกันนะครับสำหรับ2ตัวก็จะเป็น67นะครับ37 47 46 36 57เยอะแล้วนะนี่ <laughs> นะครับเยอะแล้วนะ4 6ชุดเลยนะ ตัวกันเฉยๆนะครับ ตามไม่ตามไม่ว่ากันนะครับ เผื่อไว้ ส่วน3ตัวกันนะครับ3 6 7นะครับ4 6 7 5 6 7 0 6 7เอาแค่4ชุดพอกัน3ตัวนะครับ3ตัวบนนะครับตัวกัน4ชุดพอ ครับฝากกด ติดตาม กดไลค์คลิปวิดีโอนี้และคลิปวิดีโออื่นของกิตติด้วยนะ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ สุดท้ายถ้ามันการกวนฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ ไลฟ์สดนี้ก็จะฝัง stream สดไว้นะครับ ให้ท่านที่ ไม่ได้ดู ตอนไลฟ์สดนะครับได้ชมย้อนหลังด้วยนะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้มันๆสุภูสุขนครับพี่น้องสวัสดีครับ